สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชะตาบ้านชะตาคนนะครับ ท่านผู้ชมครับ วิชาโหราศาสตร์ที่ผมได้ใช้ในการดูดวงในการตั้งชื่อนั้น คือโหราศาสตร์ระบบจักรราศี ก็คือดวงกลมๆที่แบ่งออกเป็น 12 ช่อง 12 ราศี ซึ่งท่านได้เคยเห็นคุ้นตาตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือตามนิตยสารทั่วไปนะครับ โหราศาสตร์จักรราศีนั้นจะมีข้อแตกต่างกับโหราศาสตร์วิชาอื่นอยู่หลายข้อครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเรียนแนะนำเพื่อความรู้ความเข้าใจที่สอดคล้องต้องกันนะครับ บางท่านมาสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเป็นคนที่เกิดปีนักษัตริย์นี้ พอมาดูดวงกับผมและทำไมกลายเป็นนักษัตริย์นั้น นะฮะเกิดวันพุธกลางคืนนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่กันแน่ วันนี้ผมจะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้ท่านได้รับทราบครับ ประเด็นแรกในเรื่องของเวลาเกิด โหราศาสตร์จักรราศีนั้น จะถือดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้น เช้าวันใหม่ เช้าวันใหม่สำหรับโหราศาสตร์จักรราศีก็คือพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ถ้าเป็นสากล เที่ยงคืนหรือเที่ยงคืน1 นาทีจะเป็นวันใหม่ นะฮะอย่างในช่วงของการเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็มีการนับถอยหลัง 10 9 8 7 ตอนเวลาใกล้เที่ยงคืน แต่โหราศาสตร์ไทยจะถือว่า เช้าวันใหม่ตอนพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า คือจะช้ากว่า หลักสากลที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปประมาณ 6 ชั่วโมง ผมอยากให้ท่านดูตามเส้นที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ เส้นสีแดงนั้น จะเป็นหลักสากล ก็คือกำหนดการเปลี่ยนวันใหม่ตอนเที่ยงคืน 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกา นะฮะ สำหรับเส้นสีน้ำเงินคือการเปลี่ยนวันใหม่ ตามหลักโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ นะฮะตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้ายัน6 โมงเช้าตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ยังเป็นวันเก่าอยู่ นะฮะผมยกตัวอย่างว่า ถ้าท่านเกิดในเวลาตีสาม นะฮะเวลาตีสาม ของคืนวันอาทิตย์ นะฮะตี 3นะครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับก็คือ วันที่1นะฮะวันที่1นั้นเป็นวันอาทิตย์ นะฮะ คุณแม่เจ็บท้อง ตอนเวลา5 ทุ่ม มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็มาคลอดตอนตี 3นะฮะ ตามสากลถือว่าท่านเกิดวันที่2นะครับเป็นวันจันทร์ แต่ตามโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์จักรราศีตรงนี้ถือว่าท่านยังเป็นคนวันอาทิตย์อยู่ นะฮะ เพราะฉะนั้นวันเกิดของท่านตามหลักโหราศาสตร์จักรราศีถือเป็นวันอาทิตย์เพราะพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้าคือเวลาเปลี่ยนวันใหม่ของโหราศาสตร์ของโหราศาสตร์จักรราศีนั้นจะตอนพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าเมื่อท่านเกิดตี 3จึงถือว่าเป็นวันอาทิตย์แต่สากลถือว่าเป็นวันจันทร์ ทีนี้หลายท่าน ก็ไปสับสนหนักเข้าไปใหญ่ บอกว่าอ่ะ เมื่อโหราศาสตร์จากราศีเนี่ยมองว่าหนูเป็นคนเกิดวันอาทิตย์วันเกิดหนูวันเกิดผมก็ต้องย้ายไปเป็นวันที่1สิ นี่ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ วันที่1ที่2ที่3ตรงนี้ถือเป็นระบบสากล แต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร ถือเป็นระบบโหราศาสตร์ เราจะถืออาทิตย์จันทร์อังคารตรงนี้เป็นโหราศาสตร์แต่1 2 3เป็นสากลเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปว่าเอาเมื่อวันเกิดตามโหราศาสตร์จากราศีเนี่ย เป็นวันอาทิตย์วันที่เกิดไปไล่เป็นวันที่1ยิ่งจะสร้างความสับสนให้กับนักโหราศาสตร์ให้กับหมอดูไปใหญ่นะครับ โหราศาสตร์ระบบจากราศี จะถือกำหนดการเปลี่ยนวันใหม่ตอนพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า และ ท่านจะต้องแยก วันสากล1 2 3 4นั่นเป็นสากล วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารเป็นโหราศาสตร์อย่านำไปสับสนอย่านำไปปนเปกันจะสร้างความสับสนให้กับนักโหราศาสตร์และการทำนายดวงชะตาของท่านก็จะ ขาดไปซึ่งความแม่นยำก็จะไม่แม่นนะครับอันนี้คือจุดแรก ลำดับถัดมาครับคือเรื่องของปีนักกษัตริย์ โหราศาสตร์ระบบนี้ จะถือกำหนดการเปลี่ยนนักกษัตริย์ใหม่ตอนสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์ หมายถึงการเคลื่อนนะฮะคำว่าสงกรานต์เป็นภาษาสันสกฤต ที่แปลว่าการเคลื่อน อันหมายถึงดาวอาทิตย์ซึ่งเคลื่อนโคจรมาที่ราศีมีน ราศีมีนถ้าเทียบตามสากลก็คือเดือนธันวาคม นะฮะ และจากราศีมีนมาเริ่มต้นราศีเมษนะราศีเมษถ้าเทียบตามสากลก็คือมกราคม นะฮะท่านต้องจำนะฮะคนละระบบนะครับนะฮะท่านต้องมองนะครับว่าคนละระบบ โหราศาสตร์จากราศีจะถือกำหนดเปลี่ยนนักกษัตริย์ใหม่ตอนสงกรานต์ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดเดือนมกรากุมภามีนายังไม่ถึงเดือน5ยังไม่ถึงสงกรานต์ ท่านยังอยู่ในนักกษัตริย์เก่า นะครับท่านช่วงเวลาที่ท่านเกิดยังตรงกับนักกษัตริย์เก่าไม่ใช่นักกษัตริย์ใหม่ นักกษัตริย์ใหม่ต้องเป็นเดือน5หรือสงกรานต์ นะฮะ อันนี้คือโหราศาสตร์จากราศีนะครับถ้าท่านไปดูในส่วนของโหราศาสตร์จีน นะฮะเขาก็จะดูตามตรุษจีน นะว่าตรุษจีนนี้เป็นการข้ามปีแล้ว แต่สิ่งที่ผมได้ใช้สิ่งที่ผมกำลังเรียนอธิบายให้ท่าน ก็คือเรื่องของโหราศาสตร์จากราศีจะถือกำหนดเปลี่ยนนักกษัตริย์ใหม่ตอนสงกรานต์ก็จึงเรียนยืนยันนะฮะนี่คือวิธีการในเรื่องของโหราศาสตร์จากราศีว่า 1. โหราศาสตร์จากราศีจะถือกำหนดการเปลี่ยนวันใหม่ตอน 6 โมงเช้าหรือพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า 2. ปีนักกษัตริย์ใหม่สำหรับโหราศาสตร์จากราศีนั้น จะเริ่มต้นตอนสงกรานต์ นะครับ และข้อสุดท้ายครับ คือเรื่องของการกำหนดราศีเกิด นะโหราศาสตร์จากราศีนั้น จะกำหนดราศีเกิดตามเวลาเกิด ทุกวันนะครับเน้นย้ำว่าทุกวัน 24 ชั่วโมง นะฮะ 1,440 นาที จะแบ่งออกเป็น 12 ช่วง 12 ราศีเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจครับเอ๊ะหนูเกิดผมเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ทำไมราศีเกิดนั้นไปอยู่ที่ราศีพิจิก อาจารย์ ผูกผิดหรือเปล่าดูดวงผิดหรือเปล่าอาจารย์เป็นหรือเปล่า ต้องบอกครับว่า อันนี้เป็นการกำหนดตามราศีเกิด นะ ทุกวันในโหราศาสตร์จักรราศีนั้น จะ มี 12 ช่วง 12 ราศี วิเคราะห์กันง่ายๆ ถ้าท่านเกิดเดือนไหน ช่วงเช้าในวันที่ท่านเกิด จะตรงกับราศีนั้น ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าท่านเกิด 6:30 น.ของวันที่ 17 พฤศจิกายน ราศีเกิดของท่านในโหราศาสตร์จักรราศี จะอยู่ตรงกับราศีพิจิก ซึ่งโหราศาสตร์ในโหราศาสตร์จักรราศีนั้นจะเรียกว่าลัคนาสถิตราศีพิจิก คำว่าลัคนาแปลกันง่ายๆก็คือตำแหน่ง เช่นถ้าถามในเรื่องของภาษาทั่วไปบอกว่า คุณเกิดที่ไหน แต่ถ้าถามในส่วนของโหราศาสตร์นะครับเขาจะถามว่า ลัคนาเกิดของคุณตรงกับลัคนาอะไร คำตอบคือลัคนาสถิตราศีพิจิกเพราะฉะนั้นลัคนาคือตำแหน่งแปลกันง่ายๆครับนะฮะถ้าไปอ่านตามพจนานุกรมท่านจะยิ่งสับสนไปใหญ่ นะฮะ เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันแต่เวลาเกิดขยับมาเป็น8 นาฬิกา 8:45 นาที ราศีก็จะขยับ นะฮะมาเป็นราศีธนู วันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันแต่เวลาขยับมาเป็น 11 นาฬิการาศีขยับมาเป็นราศีมังกร อันนี้โหราศาสตร์จักรราศีครับ จะกำหนดราศีเกิดของท่านตามเวลาเกิด ลึกยิ่งกว่านั้นอีก โหราศาสตร์จากราศีตรงนี้ จะถือว่าเช้าจริงของประเทศไทยอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าท่านเกิด 6:30 น.ที่ผาแต้ม นะฮะ อุบลราชธานี ก็จะใช้เวลานั้นในการวางดวงดาวและกำหนดราศีเกิด นะฮะ เย็นจริงของประเทศไทย อยู่ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ถ้าท่านเกิดเวลานี้นะฮะ สมมุติว่าท่านเกิด 6:30 น.แต่สถานที่เกิดของท่านอยู่ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ก็จะต้องลบจากเวลาเกิดไปอีก26 นาที ถ้าเกิดเวลาเดียวกันวันเดียวกันเกิดที่กรุงเทพ ก็จะต้องลบเวลาเกิดไป18 นาทีอันนี้เป็นไปตามเส้นลุ้งเส้นแหวง นะฮะ พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าที่กรุงเทพมหานคร เราจะเห็นช้ากว่าพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ของอุบลราชธานี18 นาที ไปเห็นพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต นั่นแหละครับท่านจะเห็นช้ากว่าคนอุบล26 นาทีนี่คือเส้นลุ้งเส้นแหวงนะครับ เพราะฉะนั้นในการกำหนดราศีเกิด นะฮะเราจะกำหนดตามเวลาเกิดโดยใช้ข้อมูลดังนี้ครับคือใช้วันที่เกิด ใช้เดือนเกิดใช้ปีพุทธศักราชที่เกิดใช้เวลาเกิดและใช้จังหวัดที่เกิด5ข้อมาเป็นการกำหนดราศีเกิดนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์จากราศีที่ผมมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ โปรดติดตามครับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรน่าสนใจขนาดไหนสำหรับวันนี้ ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมีทรัพย์สินเงินทองไม่เจ็บไม่จน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ